พวกคุณคือใครครับ
กี้จังค่ะ
นิดจังค่ะ พวกเรา TINTIN เองครับ วันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังสนุกสนุกกันอีกแล้ว ชื่อตอน
ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ เราไปดูในคลิปเลย
ค่ะ ตามนั้นค่ะ ไปดูค่ะ แล้วมันเป็นใครอ่ะ
จำได้แล้ว
จำได้แล้ว
อ๋อจำได้แล้วสองสาวแซ่บซีเออไม่ใช่แล้วหนูว่าแปลกๆนะ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีพร้อมนะ
มา
มาสามสองหนึ่งเริ่ม
คุณใช้แรงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ฉันไม่ใช่แพรรี่ค่ะ
อ้าวแล้วคุณเป็นใครครับ
เพียวริค่ะ
โลกโรค
โลกไม่ใช่โรค
โลกไม่ใช่โรค เริ่มเลยไหมล่ะ
มาดีสามสองหนึ่งไป
ฟิว อย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้นะ
ผิดฟัง
เอาเหรอ
ไปสลับ
แล้วก็สลับก็จะป่ะ เข้าทางคุณเหนื่อยผม
เหนื่อยผม
เพื่อนกันหรือเปล่า
ลำคาญพวกมันสองตัวแหวะ
ก็ยุกยิกก็ยุกยิกก็ยุกยิกเฮ้ย
อืมเอาใหม่
ห้องรุ่นพี่ปรับปรุงขอยืมใช้ห้องรุ่นน้องก่อน
สังคา ยกมือดิ ยกมือ อะไรป่ะเห็นนะเคเคเค
ลูกรู้ครับ
นี่กระเป๋าฉันซื้อมาใหม่
ของ
ฉันก็เหมือนกัน
เออวางสูงได้เด็ด
วางสูงเนี่ยเด็ด
โอ้ย
โอ้ยเสร็จแล้วค่ะ
จะบ้าเหรอใครอยากไปอยากเอ้ยใคร
ใครอยากรู้หมู่ที่เธออยู่
หมู่ที่เธออยู่ล่ะ
ไม่เป็นและอยากสลัดตอบไม่ถูกแล้วกัน แน่นอน
ดีเขียนให้มันถั่วต้ม
หนูไม่ได้เขียนคำว่าถั่วต้มนะคะ
ถั่วต้มอะไรวะครูบอกว่าถั่วถูกต้อง
ไม่อยากไปฉายแสงไง
ผมไม่จำเป็นต้องแมน
ไม่ได้ยินที่ครูเขาบอกหรือไงอ่ะ
โรเบนกี้จัง
ยกเว้นกี้จังอ่ะ
แล้วไส้กรอกปลอมเป็นไงล่ะ
ปลอมปลอมปลอมพูดไปชัดห้าบาท
ที่สำคัญอาหารวันนี้ห้าบาท กินห้าบาทสี่ถ้วยมันยี่สิบ
ทำไมครูไม่ใช้ผักทัพพี
เริ่ม
ทำไมครูไม่ใช้ทัพพีล่ะคะ
เธอไม่เห็นเหรอจานมันเล็ก
ถ้วยแค่นี้จะอิ่มเหรอ
นั่นละสิคะใส่ต้องมีถ้วยที่สองถ้วยที่สามแล้วล่ะค่ะ
สิบถ้วยไปเลย
โอ้อันนั้นก็เยอะไปนะคะบางที
แล้วก็เข้าปากเลยนะคะ
กินเนี่ยเห็นนะเห็นนะ เริ่ม
ฉันจะกินอิ่มไหมเนี่ย
ครูสเตฟานี่ค่ะเจ้าโลไม่ขอโทษค่ะ
เริ่ม
ครูสเตฟานี่ค่ะยูมิไม่กินผักค่ะ
กินค่ะ
อืมโอเคพอ
อร่อยจริงๆเลยข้าวผัดเอา
เริ่ม
อร่อยจริงๆเลยข้าวผัดห้าบาท
มันกินผักฉันกินไส้กรอก อร่อยมากเลยค่ะ ยูเพียวริ
เริ่ม
อร่อยมากเลยค่ะเพียวริ confirm
เฟิร์มคอน
อะไร สวยๆอย่างเราแค่อะไรอะ
จุดเติม
ถั่วต้ม
อ่า อู้ อ่า อู้เฮ้ย
เฮ้ย ไปผลอมลุย
มันไม่ไปลุยอะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเบื้องหลัง
ใครเดินผ่าน
ใช่ไง ถ้าใครชอบอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย